ห้องปฏิบัติการศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นศูนย์ตรวจสอบเชื้อไวรัสโคโรนา โดยนำตัวอย่างเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มที่เกิดโรคซาร์จากมหาวิทยาลัยอีลามูส เมืองรอตเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ มหาวิทยาลัยแรกที่ค้นพบไวรัสตัวนี้มาเพาะเชื้อ
เราก็ขอ อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสตัวนี้มาที่แลบนะครับแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่า อาร์ เอ็น เอ นี้เนี่ยไม่ติดต่อนะครับเราขอมาเพื่อใช้ พัฒนาวิธีการตรวจวินิจฉัยนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับที่ศูนย์ของเราเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะตรวจวินิจฉัยไวรัสตัวนี้ได้ นะครับนะโดยใช้ Real Time พี ซี อาร์ นะครับแล้วก็การตรวจเนี่ยใช้เวลาไม่เกินสี่ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถที่จะรู้ผลว่าเป็นไวรัสตัวนี้
หัวใจสำคัญนะครับในการตรวจสอบเชื้อไวรัสไคโรนานะครับก็คือตู้ชีวนิรภัย ซึ่งจะอยู่ภายในห้องปลอดเชื้อครับ ตู้ชีวนิรภัยหรือ Biosafety เป็นเครื่องมือที่ช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อจุลชีพที่เป็นอันตรายฟุ้งกระจายในห้องปฏิบัติการ ซึ่งจะปลอดภัยกับผู้ปฏิบัติงานจากการทดลองหรือวิจัย ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งล้านบาท
ก็ใช้มาตรฐานเดียวกับทางตะวันตกที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับก็คือการตรวจสอบหาสารพันธุกรรม นะครับในกรณีที่ผู้ป่วยมีการติดเชื้อจะมีสารพันธุกรรมอยู่ในสารคัดหลั่งในทางเดินหายใจ นะครับงั้นความแม่นยำเนี่ยนะครับความแม่นยำของเราเนี่ยก็สามารถตรวจได้ถึงสิบ ประมาณหนึ่งร้อยตัวของตัวไวรัสนะครับต่อ หนึ่งไมโครลิตรซึ่งซึ่งก็มีถือว่ามีความแม่นยำที่เป็นมาตรฐานครับสากลครับ
เชื้อไวรัสโคโรนาที่มีการระบาดในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางและประเทศอังกฤษ เป็นชนิดเดียวกับที่ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกนำมาเข้าห้องปฏิบัติการ พบว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ทำให้ผู้ป่วยมีอาการปอดบวมและเสียชีวิตได้
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมคิดว่าประเทศไทยยังไม่มีผู้ป่วย นะครับที่เป็นโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้นะครับแต่แน่นอนนะประเทศเราเราก็คงต้องเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มาจากตะวันออกกลางหรือคนไทยที่ไปตะวันออกกลางแล้วกลับมานะป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจ มีปอดอักเสบนะครับก็สมควรที่จะต้องอยู่ในข่ายผู้ต้องสงสัย
การสังเกตอาการเบื้องต้นว่าเข้าข่ายเป็นผู้ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือไม่ ต้องมีโรคทางเดินหายใจและมีอาการปอดบวม ที่สำคัญต้องเดินทางมาจากประเทศตะวันออกกลาง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญแนะให้ดูแลตัวเองโดยการกินร้อนช้อนกลางและล้างมือ โดยแพทย์ยืนยันว่าสถานการณ์ของประเทศไทยอยู่ในข่ายเฝ้าระวังเท่านั้น วสันต์แสงจันทร์ถ่ายภาพ อานนท์สุทธิธรรมา ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงานครับ